ตกเป็นประเด็นร้อนสำหรับคะแนนกนกยาดา เน็ตไอดอลสาวสุดเซ็กซี่ ที่โดนจอยอดีตรุ่นน้อง ร้องเรียนผ่านเพจดังว่า อดีตรุ่นพี่อยากได้ชื่อผู้หญิงไปใช้ จึงมาขอพร้อมกับบอกว่าถูกโฉลก ก่อนที่จะมีการเฉลยว่าคือน้องคะแนน เน็ตไอดอลคนดัง ได้นำชื่อสกุลไปใช้ โดยอ้างว่าเธอเป็นคนสายมูเตลู เลยไปดูหมอดู บอกว่าลองเอาชื่อประมาณนี้มาใช้สักหนึ่งปี จะทำให้มีชื่อเสียงและได้เข้าวงการ ประกอบกับรู้สึกถูกโฉลกกับชื่อของรุ่นน้อง จึงเข้าไปขอเอามาใช้ ซึ่งชื่อที่คะแนนใช้คือกนกยาดาจิตอัมพล ซึ่งต่างกับชื่อของจอย รุ่นน้องที่เธอบอกว่าถูกโฉลกเพียงสระตัวเดียวคือไม้หันอากาศ เพราะจอยใช้ชื่อว่ากนกยาดาจิตอัมพันธ์ ซึ่งส่งผลให้จอยได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก กองปราบแจ้งเก็บภาษีมาที่บ้านของจอย เนื่องจากชื่อที่คล้ายคลึงกัน ทำให้จอยกังวลว่าจะได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเพิ่มเติม จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความล่าสุดมีผู้ระบุว่าเน็ตไอดอลสาวในกรณีนี้ คือสาวรายเดียวกับที่เคยตกเป็นข่าว ประกาศขายมือถือพร้อมโปรโมชั่น แถมคลิปลับสุดเด็ดสำหรับคะแนนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบสาม ด้านการศึกษา ลงไว้ว่าเคยเรียนที่อัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม แล้วไปต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งแน่นอนว่าด้านการศึกษานั้นไม่เป็นจริง เพราะอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม เป็นโรงเรียนหญิงล้วน ที่น่าตกใจคือเธอเคยได้รับรางวัล เฟรชชี่เกิร์ล สองพันสิบหก ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แถมยังเคยผ่านการเล่นซีรีส์เรื่องฮอร์โมนสาม และโฆษณาอีกหลายตัว คะแนนเผยว่าเดิมชื่อนันยพล เปลี่ยนเป็นกนกยาดา แต่ในส่วนของนามสกุลนั้นไม่สามารถตั้งให้เหมือนกับของจอยได้ เธอจึงเลี่ยงไปใช้นามสกุลจิตอัมพล ความโด่งดังของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากภาพการเป็นแม่ค้าขายขนมครกใส่เสื้อแหวกอกโนบลา ซึ่งเธอย้ำว่าทุกอย่างคือคอนเทนต์ และเคยเป็นกระแสจากการประกาศขาย ไอโฟน พร้อมรูปในเครื่อง ทำเอาหนุ่มๆแห่ inbox เข้าไปติดต่อขอซื้อ มีคนเสนอราคามากถึง สี่แสน บาทเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ